สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ก๊อกนิวเข้าป่านะครับ มาหาเก็บเห็ดพอดีว่ามาสวนครับ ก็เลยแวะข้างทางนะครับ ที่มีป่าเห็ดเนี่ยอยู่นะครับ ก็เดินเข้ามาในป่าเห็ดนะครับนี่ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ทีแรกก็ก๊อกนิวเองก็ตกใจเดินผ่านมาได้ยินเสียงเหมือน นี่ครับ ได้ยินไหมครับ เสียงเหมือนแบบเหมือนงูเลื้อย ในใบไม้อะครับพอกล้องนิวเข้ามาก็ตกใจนะครับแต่พอมาสังเกตดูจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนี่ครับเสียงมันมาจากตัวนี้นะครับลองสังเกตนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับที่เสียงมันเกิดขึ้น นี่ครับ นี่ดูนะครับท่านผู้ชมนี่ สังเกตไหมครับ เกิดจากปลวกครับ นี่นี่ สังเกตนะครับปลวกมันจะสั่นหัวใส่กับใบไม้เนี่ยนะครับ นี่ครับ มันจะสั่นหัวใส่ใบไม้อย่างนี้แหละนะครับ เสียงมันก็เลยดังซ่าซ่านะครับเหมือน เหมือนงู ตัวใหญ่วิ่งผ่านใบไม้เลยครับ ทีแรกก็ก้องนิวก็ตกใจนะครับคิดว่า จะเจองูใหญ่ครับเข้ามาในป่า นะครับ นี่พอดูแล้ว มาแล้วมาเจอแบบนี้ครับ ปลวกสับหัวใส่กับใบไม้ครับนี่ มันจะมันจะ มันจะทำพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับปลวกเยอะมากครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ดูนะครับนี่ เสียงมันจะดัง พร้อมๆกันหมดเลยนะ มันจะสั่นหัวพร้อมกันนะครับ ดูดู มันสั่นหัวกระทบใบไม้อะครับ แล้วเสียงมันก็ดังซ่าซ่าซ่าครับ ไม่รู้ว่ามันทำด้วยเหตุอะไรนะครับ เตือนภัยกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ ไม่ทราบนะครับ ว่ามีคนว่ามีอันตรายผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย มันให้สัญญาณกันหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นการย่อยสลาย ใบไม้ครับ นี่แหละครับ นี่ อันนี้ก็คือป่าเห็ดนะครับ ที่ก๊อกก๊อกนิวเดินเข้ามานะครับ นี่ เป็นป่ายางนานะครับ นี่ครับ เป็นป่ายางนานะครับ ต้นยางนานะครับ บริเวณนี้ก็จะมีเห็ดออกนะครับ แต่ว่าวันนี้มานี่ยังไม่ได้ เห็ดสักดอกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน ครับ นะครับ มีรอยมาเขี่ยตั้งแต่เช้านะครับ เห็น ชาวบ้านบอกว่าบริเวณนี้นี่จะเป็นป่าเห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่จะออกเยอะ นะครับ ก็มีรอยเขี่ย นี่ครับ